ไปเดทกับผู้ชายอเมริกันต้องเตรียมตัวยังไงบ้าง แต่งหน้าทำผมแต่งตัวอะไรยังไง ไปดูกันค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนกลับมานั่งเมาส์มอยชีวิตแม่บ้านอเมริกันกันอีกแล้วนะคะ เนื่องจากคลิปที่แล้วเนี่ยเราได้พูดกันถึงเรื่องแอปหาคู่ดูใจจะเจอคนจริงใจไหมอะไรยังไงนะคะ เดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะมาพูดกันถึงเรื่องการเตรียมตัวไปเดท สมมุติว่าเราเนี่ยก็คุยกันไปสักระยะหนึ่งแล้วรู้สึกว่าอยากจะเจอกันต้องเตรียมตัวยังไงบ้างนะคะหนึ่งขั้นตอนแรกเลยนะคะ ก็คือการศึกษาข้อมูลของฝ่ายตรงข้าม <laughs> ว่าเขาเนี่ยชอบอะไรไม่ชอบอะไร ก็ดูได้จาก Facebook หรือ Instagram ของเขานะคะ ตอนที่เราแชทกันอยู่เนี่ยก็แบบอาจจะแบบ เฮ้ย เราไปคุยกันใน IG ไหม หรือเราไปคุยกันใน Facebook ไหมนะคะ เราก็ไปส่องเขาหน่อยว่าเขาได้โพสต์อะไร Story IG อะไรเกี่ยวกับอะไร เพื่อเป็นการเสนอประโยคสนทนาตอนที่เราไปเดทกับเขานะคะอ่ะพอวันที่จะไปเดทเนี่ยนะคะ ก็ควรที่จะต้องตรงเวลา เรื่องตรงเวลานี้เป็นสิ่งสำคัญมากนะคะสำหรับผู้ชายอเมริกันเนาะ คือสมมุติว่าเขานัดเราไปกินข้าวแบบ6 โมงอะไรอย่างเงี้ย ก็ควรจะแต่งตัวตั้งแต่ตอน4 โมง <laughs> เผื่อแบบ เฮ้ย ฉันไม่ชอบคิ้วทรงนี้อันลบเปลี่ยนใหม่ เฮ้ย อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่งตัวแบบนี้ เฮ้ยไม่เอาอะเปลี่ยนใหม่อะไรอย่างเงี้ย ก็ควรจะเผื่อเวลาไว้สักนิดนึงนะคะ แล้วเรื่องของการแต่งหน้าทำผม สิ่งสำคัญเลยนะคะ คือเราไม่ต้องโปะแป้งไปทั้งอำเภอไม่ต้องแบบอายแชโดว์หนาต้องเป็น smoky eye ต้องมีหางตรงหางตาขนตรงตา ไม่ต้องขนาดนั้นนะคะ เอาเป็นที่เรารู้สึกว่ามัน comfortable กับเราที่สุดนะคะ อาจจะเป็น everyday look ก็ได้ใสๆ พยายามโชว์ผิวหน้าของเรานะคะ หรือถ้าเรามีสิวก็กลบด้วยคอนซีลเลอร์นิดหน่อยอะไรอย่างนี้นะคะ ไม่ต้องเยอะเหมือนแบบผู้หญิงอเมริกันบางคนนะคะ ที่แบบว่าโปะไปซะแบบลบหน้าแล้วแบบ เฮ้ย คุณคือใครอะอะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องขนาดนั้นนะคะ แล้วก็แต่งตัวให้เป็นสไตล์ตัวเองที่สุดนะคะ เราชอบแบบไหนเราสบายแบบไหนก็ใส่แบบนั้นนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสไตล์การแต่งหน้าแต่งตัวของดิฉันนะคะ ตอนที่ดิฉันไปเดทนะคะ ก็มีความเป็นตัวเองนะคะ แบบนี้ ก็อาจจะไม่ได้เป็นผู้หญิงเรียบร้อยมากนะคะ แต่ก็รู้สึกว่า ใส่แล้วดูแบบ comfortable กับดิฉันที่สุด First impression เนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญ สมมติว่าเราเฟกว่าเราเป็นหญิงเรียบร้อย แล้วเราก็แต่งชุดแบบเรียบร้อยอะไรอย่างเงี้ย แล้ว เรากับ คีปคุยกับผู้ชายคนนี้ไปเรื่อยๆ นานไปนานไป เราก็จะเริ่มเผยตัวเองออกมาว่าเราไม่ใช่เป็นผู้หญิงเรียบร้อย มันก็จะดูรู้สึกว่าเฮ้ยคุณไม่ได้จริงใจกับฉันตั้งแต่แรกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ไม่ต้องแต่งเยอะนะคะ แล้วก็ พอเราไปนั่งเดทกันกินข้าวอะไรกันไปอย่างเงี้ยนะคะ เราก็พยายามโชว์ความเป็นตัวเองให้มากที่สุด เราอาจจะเป็นผู้หญิงซุ่มซ่ามก็ไม่เป็นไรนะคะ เราก็พยายามที่แบบ ไม่ต้องไปซุ่มซ่ามขนาดที่แบบว่า เดินชนโต๊ะแล้วน้ำหก แล้วบางทีก็แบบ เอ้ยกำลังกินอยู่ เอ้ยส้อมตก แล้วคือเสียงดังป้องป้องเป้งเป้งเหมือนอย่างอีฉันนะคะ ก็มันก็อาจจะดูน่ารักบางครั้ง แต่ว่าบางทีมันก็แบบนะ ก็พยายามเก็บอารมณ์ความ นิดนึงนะคะทุกคน แล้วก็แบบอย่างเช่นเราเป็นคนที่ชอบแบบกินข้าวอ้าปากอะไรอย่างเงี้ย เราก็แบบไม่ต้องไปอ้าขนาดนั้นนะคะ แบบว่าไม่ต้องไปแบบ อะไรอย่างเงี้ย ก็พยายามแบบเป็นกุลสตรีนิดนึงนะคะ ประมาณนี้เนาะ แล้วก็อีกหนึ่งอย่างที่สำคัญนะคะ ก็คือตอนเช็คบิล ซึ่งฝรั่งบางคนเนี่ยเขาอาจจะชอบความเป็นอเมริกันแชร์นะคะ หรือบางคนเขาก็จะเป็นเดทแรก เดี๋ยวฉันจะจ่ายเอง แต่ถ้าเราแบบเรารู้สึกว่าแบบเฮ้ยเราก็อยากที่จะแสดง ให้เขารู้สึกประทับใจว่าแบบฉันจะไม่ได้มาแค่มาขอข้าวเธอกินเอ้ยแบบประมาณว่าไม่ได้จะมา เดทเพื่อกินข้าวฟรีนะ เราก็อาจจะพูดไปว่าแบบ เอ้ยไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวเราจ่ายกันคนละครึ่งก็ได้ ถ้าเกิดว่าเขาบอกว่าไม่เป็นไรฉันเลี้ยงเอง it's on me เราก็แบบ thank you นะคะ หรือเราอาจจะพูดไปว่าแบบ เดี๋ยวเราจะจ่ายค่า drink หรือไม่ถ้าเกิดว่าเราเป็นร้านอาหารอะไรอย่างเงี้ย เราก็อาจจะชวนเขาไปดื่มที่อื่นที่เป็นบาร์ เราก็อาจจะพูดว่าแบบ let's find a bar to drink I will pay for you งี้ก็ได้ หรือถ้าเขา ไม่ตกลง เราก็แบบ ไม่เป็นไรก็ขอบคุณงั้นคราวหน้า เราก็หารครึ่งกันนะ หรือไม่คราวหน้า ฉันเลี้ยงเองอะไรอย่างเงี้ย ประมาณนี้นะคะ แล้วเราก็มาดูกันอีกทีว่าคุณจะได้ไปต่อไหม